รถของพี่ต้นเงียบดีจังเลยค่ะ ต่างจากของลุงเขียวลิบลับ
รถคันนี้เป็นรถไฟฟ้าครับ สะอาดประหยัดปลอดภัย เราไปทางไหนก่อนดีครับ
อ่าเดี๋ยวตรงไปทางนั้นก่อนก็ได้ค่ะ ผ่านวังจันทร์วัลเล่ของปตทด้วย ฟ้าอยากรู้มานานแล้วว่าที่นั่นเขาทำอะไรกัน
อ๋อ วังจันทร์เป็นเล่เป็นโครงการเมืองอัจฉริยะของปตทครับ ที่นั่นเนี่ยมีนักเรียนนักศึกษา มีสตาร์ทอัพกลุ่มนักวิจัยของปตทและพันธมิตรอยู่กันเยอะเลยครับ
โห คนปตทอยู่เยอะจริงๆด้วย แล้วพวกเขาทำงานอะไรกันเหรอคะ
อ๋อ ส่วนมากก็จะศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับนวัตกรรมและเทคโนโลยีครับ เพื่อเอาไปพัฒนาเศรษฐกิจและพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้คนให้ดีขึ้นครับ
จอดทำไมล่ะคะ เรายังต้องไปอีกหลายที่นะคะ
ผมอยากพาน้องฟ้าไปดูสถานที่แห่งหนึ่งก่อนครับ หลับตาก่อนสิครับ อีกนิดนึงครับ ลืมตาได้ครับ
โห
ที่นี่เป็นสวนจัดแสดงพันไม้และดอกไม้เมืองหนาวของปตทครับ เราใช้นวัตกรรม แอล เอ็น จี มาหล่อเลี้ยงพันไม้ครับ สวยไหมครับ
สวยมากเลยค่ะ ที่นี่ก็ของปตทเหรอคะ ฟ้าเพิ่งรู้นะคะเนี่ยว่าปตทไม่ได้ทำแค่ธุรกิจน้ำมันอย่างเดียว
ภารกิจน้ำมันยังคงเป็นภารกิจหลักของเราอยู่ครับ แต่เราก็จะต้องดูแลความมั่นคงทางด้านพลังงานให้กับประเทศไทยและคนไทยด้วยครับ และที่สำคัญครับ เราต้องมองไปที่อนาคตด้วย เพราะเราจะต้องปรับตัวในช่วงการเปลี่ยนผ่านพลังงานที่มาจากฟอสซิล เป็นพลังงานที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นครับ หลายคนเนี่ยชอบบอกว่าปตทเอาแต่เน้นผลกำไร แต่ที่จริงแล้วเป้าหมายของเรายิ่งใหญ่และสำคัญกว่านั้นมากครับ เราอยากจะเป็นพลังงานที่ยั่งยืนให้กับประเทศไทยและคนไทยด้วยครับ
ดีจังเลยค่ะ แล้วคนไทยตัวเล็กๆอย่างฟ้าเนี่ย ปตทจะเป็นพลังให้ด้วยไหมคะ
ขอแวะปั๊มแป๊บหนึ่งนะครับ พอดีแบตรถใกล้จะหมดแล้วครับ
ต้องชาร์จแบตเหรอคะ แบบนี้ก็อีกนานเลยสิ เราต้องรีบไปอีกหลายที่นะคะ ตะเวนหามาหลายวันแล้วยังไม่เจอที่ลมแรงๆเลย
ไม่นานครับ แวะแค่แป๊บเดียวเท่านั้นครับ เพราะว่าเรามี Swap and Go แค่สลับก็ไปต่อได้แล้วครับ
หลายวันที่ผ่านมานี้ทำให้ฟ้ารู้ว่าปตททำงานสำคัญหลายอย่างมากเลยค่ะ แล้ว กังหันลมที่พี่ต้นทำเนี่ยอยู่ส่วนไหนล่ะคะ
อ๋อกังหันของผมอยู่ในส่วนของพลังงานหมุนเวียนครับเพื่อลดคาร์บอนให้ต่ำลงให้ตรงตามเป้าหมายที่เราวางเอาไว้ครับ
แล้วทำไมถึงเลือกมาติดตั้งที่นี่ล่ะคะ ที่นี่ดูไม่มีที่ที่จะ ตั้งกังหันอันใหญ่ๆได้เลย
เพราะว่ามันยังเป็นแค่โครงการทดลองอะครับยังไม่ใช่โครงการจริงแต่ถ้าทำได้ได้ผลดีเนี่ยก็จะพัฒนาพัฒนาต่อไปในอนาคตครับ แต่ก็จริงๆมีเหตุผลหนึ่งครับ ที่ผมอยากติดตั้งกังหันที่นี่ เพราะเวลาที่ผมท้อแท้ เหนื่อยยาก ที่แห่งนี้ และกังหันอันนี้ที่ฟ้าให้ ช่วยเป็นแรงบันดาลใจจุดพลังในตัวผมตลอดมาครับ วันที่ยิ้มหรือมีน้ำตา เรายังเดินทางมาข้างๆกัน แม้ปลายทางที่ฝันนั้นยังอีกไกล อาจจะมีบางทีที่เรา เหนื่อยล้าทั้งหัวใจ แต่รักประคองเราไว้ให้ผ่านคืนวันมืดมน
ทุกทุกวันที่มีแรงยืนทุกทุกคืนที่มีแรงขอให้ก้าวไปต่อ ก็เพราะฉันมีเธอ
จุดพลังให้กันและกันจากวันนั้นที่เดินร่วมทางร่วมสุขร่วมทุกข์ร้องรวมกันเป็นหนึ่งหัวใจ
จุดพลังให้ใจที่มีจากวันนั้นสู่วันพรุ่งนี้ที่แสนไกล เดินก้าวไปด้วยลมหายใจเดียวกัน กังหันลอยไปแล้ว
เฮ้ย ลมแรงมากเลยครับลมพัดจากทางไหนครับ
ทางนั้นค่ะตรงนั้นเป็นช่องเขา
ช่องเขา งั้นผมว่าเรารีบตามไปดีกว่าครับ